สวัสดีวัยรุ่น Free Fire ทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้โซไซเบอร์นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการปั๊มโทเค็นนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมสไปเดอร์แมนเป็นแบบมาใหม่ๆเลยเข้าสดๆร้อนๆเลยนะครับผมอ่ามันจะมีวิธีการยังไงนะครับผมอ่านะและนะครับมีอะไรฟรีบ้างในกิจกรรมนี้บอกเลยว่าของฟรีโคตรเยอะนะครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันทั้งที่แบบมัน collab กันแต่ว่านะฮะท่าทางท่ายิงใยอะไรแบบนี้คือจริงๆแล้วเป็นของฟรีนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าวิธีการใช้โทเค็นแลกนะครับผมและนะวิธีการส่งโทเค็นเนี่ยมันส่งหรือว่าเล่นกิจกรรมยังไงถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลยครับผมเอาละครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วสำหรับกิจกรรมสไปเดอร์แมนนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมนี้มีอะไรฟรีกันบ้างนะครับและหาโทเค็นอะไรยังไงนะครับอย่างแรกเนี่ยภารกิจรายวันนะครับก็เป็นภารกิจลงเล่นเกมนะครับสังหารศัตรูเล่นสี่สิบนาทีอะไรแบบนี้นะครับก็จะได้โทเค็นมานะครับผมอ่าซึ่งโทเค็นนี้เอาไปทำอะไรได้ต่อเดี๋ยวเรามาดูกันเลยและวิธีการหาโทเค็นแต่ละแบบทั้งหมดนะครับซึ่งเราก็จะได้การ์ดมาด้วยนะครับและการ์ดเหล่านี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับผมเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมก็นอกจากมันจะมีกรอบโปรไฟล์นะครับมันก็สามารถนะสะสมนะครับแล้วก็ unlock นะครับเป็นกระเป๋านะฮะซึ่งกระเป๋าเนี่ยเป็นสไปเดอร์แมนเนี่ยคือมันจะมีอยู่ทั้งสามแบบเลยนะครับในลูกเดียวเลยซึ่งเชื่อว่าเป็นกระเป๋า limited อย่างแน่นอนเพราะว่ามัน X กันยากมากของ limited เนี่ยนะครับใน Free Fire เนี่ยนานๆกว่าจะ X นะครับแต่จริงๆแล้วนะครับผมมันจะมีวิธีในการแลกการ์ดแบบได้เร็วๆอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันหรือว่าวิธีการปั๊มโทเค็นนั่นเองนะครับสังเกตว่ามันจะมีให้ unlock ความคืบหน้าเนี่ยทั้งหมดสิบเอ็ดนะเป็นสิบเอ็ดอันแต่มันจะมีโทเค็นอยู่หลายแบบนะครับซึ่งอีกหนึ่งแบบเป็นการส่งของขวัญเนี่ยส่งให้กันแบบนี้นะครับผมมานะฮะและมันก็สามารถแลกนะครับการ์ดได้เลยนะครับแบบนี้เลยเห็นไหมนะครับก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่คอมเมนต์ ไอ ดี สามารถที่จะ add เพื่อนแล้วก็ไปส่งกันได้นะครับเออนะฮะก็จะได้เร็วกว่านะครับได้เร็วกว่ามากและนะครับมันจะมีท่าทางเข้ามาด้วยนะครับอ่าเพียงแค่เราเล่นเกมกับเพื่อนนะครับเออนะฮะซึ่งนะฮะบอสปักนะครับมันอัปเดตเข้ามาด้วยพี่โก้ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเพิ่งกลับมาเล่นนะครับว่ามันอัปเดตเข้ามาใน patch ไหนนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าเพิ่งเห็นใน patch นี้นะเออนะครับซึ่งเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> เป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าคู่หูที่แปลกมากเลยเพราะว่ามันไม่มี skill ในตัวสำหรับใส่นะครับ <laughs> เออโอเคกลับมาที่ mission กันต่อนะครับโทเค็นอีกหนึ่งประเภทนะครับก็โทเค็นเนี่ยไม่เหมือนกันนะต่างต่างประเทศเนี่ยอันนี้ของต่างประเทศนะครับของไทยเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่มันจะสลับกันมาเหมือนมันสลับกันมานะครับอย่างเช่นของรางวัลนะครับของต่างประเทศตอนนี้นะครับอ่ามันจะ unlock ท่าสไปเดอร์แมนนะครับแต่ในไทยเราแค่นะครับรอไปเล่นกับเพื่อนเท่านั้นเองนะครับโอ้โหโคตรดี เกมไทยนี่บอกได้เลยว่าจัดกิจกรรมถูกต้องเลยนะ <laughs> โอ้โหกดไลค์เลยนะครับโอเคครับผมนอกจากนั้นเนี่ยร่มก็ได้ง่ายๆนะของของแบบฝรั่งเนี่ยเขาต้องแบบทำหลายภารกิจนะฮะแต่อันนี้นี่คือ login เนี่ยได้เลยนะครับผมโอ้โหโคตรดีดีมากนะครับผมโอเค แต่นะครับมีบางอันนะครับผมที่เจ๋งๆอยู่ของฝรั่งก็อย่างเช่นบัตรสร้างห้อง unlimit สี่ชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับและที่สำคัญนะครับมีอีกหนึ่งตัวที่แจกฟรีนะครับผมอ่าก็คือคู่หูเนี่ยครับเอเลี่ยนตัวนี้ที่เป็นสไปเดอร์แมนนะครับผมอ่านะฮะส่วนชุดสไปเดอร์แมนมาตอนไหนนะครับชุดสไปเดอร์แมนเนี่ยมาแน่นอนนะครับแต่ว่าเกินๆเนี่ยมีทั้งหมดสามชุดด้วยกันนะครับซึ่งไม่ได้เป็นแบบสไปเดอร์แมนปีเตอร์บาร์เกอร์นะนะครับผม แต่นี้เนี่ยเป็นแบบเหมือนแบบ เปิดก่อนนะถึงวันที่สิบแปดนี้นะครับอ่ารู้สึกว่ามันน่าจะมาใน Lucky Royale นะครับผมอ่าด้วยนะครับเหมือนเหมือนเป็นตู้หมุนอะไรแบบเนี้ยนะครับผมอ่าซึ่งจะมีทั้งหมดสามตัวมีตัวผู้หญิงนะครับอ่าอาจจะมาแบบให้ซื้อเลยนะครับหนึ่งตัวแล้วก็ในกิจกรรมนะครับแล้วก็ตัวดำอ่ะน่าน่าจะเป็นตัวสุดยอดแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับก็ตัวสีน้ำเงินนะครับ ก็จะมีนะครับเป็นโมเดลนะครับออกมาโชว์เรียบร้อยแล้วนะครับทาง เอฟ เอฟ Data Miner เนี่ยนะครับผมเขาก็ออกมา confirm แล้วนะครับว่าโมเดลมีประมาณนี้อันนี้คือตัวสีดำน่าจะเป็นตัวของพระเอกนะครับและของอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็เป็นของผู้หญิงนะครับตัวนี้อ่า ประมาณนี้เลยสำหรับของตัวผู้หญิงนะครับ และก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมอ่านะฮะประมาณนี้นะครับผมอ่าเป็นสไปเดอร์แมนประมาณนี้เลยนะครับผมชุดจริงๆอันนี้คือชุดในเกมเลยนะจริงๆเลยใส่แบบรองเท้าแบบคล้ายๆ Converse อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับผมก็เป็นตัวนี้นี่เท่ๆนะตัวนี้รู้สึกว่าเท่มากเลยนะพี่โก้ชอบตัวนี้ว่ะ <laughs> นะตัวนี้นี่แบบว่าเดี๋ยวไปดูโมเดลจริงนะแต่ว่าโมเดลจริงๆคือตัวสีดำอ่ะจะสวยสุดอันนี้จะออกไปทางของปีเตอร์ปาร์เกอร์รุ่นเก่ารุ่นเก่าอะไรแบบนี้นะครับก็นะฮะมาแน่นอนนะครับสำหรับสไปเดอร์แมนนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับนี่ และก็เหมือนเดิมนะครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม